What are you gonna do?
โอเค เดี๋ยวจะลองใช้กับท่านหนูน้อยกิติมศักดิ์นะ โอเคมามิจะนวดหัวให้นะ อุ้ย you okay? มาแกะดูกันเลย ก็มาจาก Amazon ที่เมืองไทยมีขายเยอะนะคะ ไปหาดูก็ได้อุ้ย อันนี้เราเลือกแบบ ที่จับมันเป็นสีเงินสวยๆนะคะ เนี่ย ใครที่แบบว่า อือหือคันๆนะ แต่แบบไม่อยากเอานิ้วเอาเล็บไปเกาหนังหัว ให้มันแบบอาจจะติดเชื้อหรือว่าเล็บเราอาจจะมีสิ่งสกปรกอยู่นะ ลองใช้ตัวนี้ ดูนะ นี่ โอ้ย อืม โอ้ย มันมันกว่าใช้นิ้วอีกอะ อืม โอ้ย มีความมัน ให้ลูกทำให้ก็ได้นะ อืม คันตรงไหนก็เกานวดไป คือเพลิน โอ้ย ใครอยากลองก็ไปหาซื้อได้เลยนะคะ ไม่แพงด้วยนะที่เมืองไทยอะถูกด้วยอะ อืม ส่วนตัวแล้วชอบมากๆเลย โอ้ย ยิ่งเกายิ่งเพลิน อย่าลืมไปนะ โอ้ไปก่อนไปเกาต่อ โอ้โห เกาแล้วหัวก็จะเป็นสภาพนี้นะคะ <laughs> โอ้ย ลองไปหาใช้กันดูนะนี่ อ้าว หายคันไหมลูก หายคันไหม feel better ป่ะ ทำดิ โอ้ย แม่เห็นแล้วแม่คันแทน มันของแม่แล้วน่ะ เอาไปใช้น่ะ โอ้ย มันไหมล่ะ โอ้เลยเหรอ?